สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่เก้านะครับข้อที่ สามสิบหก ถึงข้อที่ สี่สิบสาม นะครับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ลูกาเองนั้นได้บันทึกถึงเหตุการณ์ที่เปโตรเองนั้นได้ทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ก็คือเปโตรเองนั้นได้ ทำให้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เมืองลิดดาเองนั้นเนี่ยได้ฟื้นจากการตายนะครับเป็นการอัศจรรย์ที่ทำให้บรรดาธรรมิกชนเองนั้นเนี่ยเกิดความ ปลื้มปิตินะครับในสิ่งที่พระเจ้าเองนั้นเนี่ยได้ทรงโปรดกระทำผ่านมือของบรรดาอัครทูต ในพระวจนะของพระเจ้าเองนั้นเราเห็นในการอัศจรรย์ก่อนหน้านี้เปโตรเองนั้นรักษาไอเนอัสใช่ไหมครับและในเวลานี้เปโตรเองนั้นก็ได้ทำให้คนตายเองนั้นเนี่ยได้เป็นขึ้น นี่คือการยืนยันถึงพระราชกิจของพระเจ้าของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงโปรดใช้เหนือบรรดาอัครทูตในการทำการอัศจรรย์ในการเป็นพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นเอง พระคัมภีร์เองนั้นให้หลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนครับว่า <coughs> พระองค์ทรงสนิททรงสถิตอยู่กับผู้ที่เชื่อพระองค์ทรงสนับสนุน และรับรองนะครับข่าวประเสริฐของพระองค์นั้นด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์ดังนั้นเองสิ่งที่ทำให้เราเองนั้นได้เห็นและเป็นสิ่งที่จะย้ำเตือนในความเชื่อสำหรับชีวิตคริสเตียนที่จะเดินไป ในการติดตามพระเยซูคริสต์ในการเป็นพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์ก็คือว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราและพระองค์เองนั้นจะรับรองข่าวประเสริฐของพระองค์ด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์เพียงแต่เราเองนั้นเชื่อและกล้าที่จะ <coughs> เอ่ยพระนามของพระองค์ประกาศพระนามของพระองค์กล้าที่จะอธิษฐานในพระนามของพระองค์ด้วยความเชื่อในพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้ที่จะ ให้ตามพระประสงค์ของพระองค์ อย่าให้เราเองนั้นคิดมากในการที่เราจะต้องอธิษฐานเผื่อคนอย่าให้เราเองนั้นคิดเยอะในการที่เราเองนั้น <coughs> จะต้องอธิษฐานเผื่อ ใครก็ตามแต่ขอให้เราเชื่อมั่น <coughs> ว่าพระองค์เองนั้นจะรับรองเราทั้งหลายนะครับที่ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ที่เป็นพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์ ส่วนการอัศจรรย์พระองค์จะเป็นผู้ที่ทรงกระทำการอัศจรรย์นะเพราะฉะนั้นเองขอให้เราเองนั้นเนี่ยได้ไปในบทบาทหน้าที่ของเราในการเป็นพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์เนื่องจากพระธรรมลูกาเนื่องจากลูกาเองนั้นต้องการสื่อสารให้รู้ว่าพระองค์เองนั้นเป็นผู้ที่ทรงทำการอัศจรรย์พระองค์เป็นผู้ที่ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์เองนั้นทรงกระทำในช่วงเวลาของพระเยซู อย่างไรพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าเองนั้นก็จะสถิตอยู่กับผู้เชื่อและทำการอัศจรรย์ต่อไปอย่างนั้นเพื่อให้ข่าวประเสริฐแห่งองค์พระเยซูคริสต์นั้นได้ถูกประกาศออกไปเพราะฉะนั้นเองไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้าขอให้เราเองนั้นเชื่อและไว้วางใจในพระองค์และกล้าที่จะประกาศพระนามของพระองค์กล้าที่จะเป็นพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าจะทรงโปรดสนับสนุนและรับรอง เราทั้งหลายที่เอ่ยพระนามของพระองค์ขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องนะครับ